วัดใต้ศรีมงคล วัดใต้ศรีมงคล นะ สามชุมชนร่วมใจ สามัคคี สมัครสมานสามัคคีอนุรักษ์ประเพณีบุญบั้งไฟซึ่งประกอบไปด้วยชุมชนบ้านใต้สามัคคีโดยมีนางมริวันเหล็กกล้าเป็นประธานชุมชนชุมชนบ้านใต้สะแก้วโดยมีนายสุพจน์โรมยสมิทเป็นประธานชุมชนชุมชนสามัคคีเรือนจันทร์โดยมีนายพิสิทธิ์แก้วศรีเป็นประธานชุมชนสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวของประชาชนคืออุทยานวิมานพญาแถนตั้งอยู่ริมน้ำทวนครับเป็นอุทยานที่สวยงามมากส่วน โบราณสถานก็ เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวคุ้มวัดใต้ศรีมงคลนั่นก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะที่วัดใต้ศรีมงคลชื่อว่า พระศากยมุนีศรีมงคลสันเพชรนะครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมขบวนที่ 7 จากคุ้มวัดใต้ศรีมงคลผู้ถือป้ายขบวนแห่นางสาวกระมลชนกศรีสายขบวนนางรำจำนวน50คนชาย25หญิง25คณะกองยาวสารศิลป์ถิ่นอีสานนางรำคณะนี้ได้รับรางวัลดังนี้ครับปี61ได้รับรางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระมหาวชิราลงกรณ์ปี 2562 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในงานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธรในนามขบวนคุ้มวัดใต้ศรีมงคลขอเชิญทุกท่านรับชมการฟ้อนแพนองค์วิสิตศิลปินสมเด็จพระกนิษฐาราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้ณบัดนี้ขอเชิญทุกท่านรับชมครับ
Ladies and gentlemen, here's the seventh procession is คุ้มวัดใต้ศรีมงคล procession. There are 40 dancers all together dressing in blue and yellow Isan traditional costume. Please enjoy the show.
พี่น้องเอ๋ยเชิญมาฟังทางนี้มีของดีสิให้เบิงขบวนบังไฟฟ้อนกาบเซิงคุ้มวัดใต้ศรีมงคลจัดผู้คนแตกจนขบวนใหญ่ตะการตาเชิญพ่อลุงแม่ป้าให้มาทัศนาจรจอนสื่นขึ้นแล้วก็ฟ้อนโยย้อนใส่แค้นเด้อพี่น้องเด้อ พระเทพองค์เหนือไทยเทวา รัตนราชสุดาปราดแก้ว ศาสตร์ศิลป์พระปิชานำสู่พสกไทย ดุจดังจันทร์เพลิดแพรวราดร้องสรรเสริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ขบวนบั้งไฟวัดใต้ศรีมงคล
โอ้ย ศิลปินพื้นบ้าน นอพื้นบ้าน เอาเสียงสองถวายพร ประนมก่อนย่อมือนบขึ้นใส่หัวเพียงเก่า วิสิตศิลปินเจ้า องค์สมเด็จ พระมหาธิราชเจ้าของเฮา ภาษาสนได้สน เพึงเดนอ เป็นเวลาโดนถึงทรงเป็นแก่นแก่นไทย พอเก่าไผ่สยาม ใน วโลกาศแม่นี้ นอ แม่นี้ น้องพี่ ศิลปินเอ ขอถวายพระพรชัย ให้อยู่ดี มีหอนให้อยู่ดี อย่ามีหอนอย่ามีหอนเด้อ โอ้ยดีนางดีนางวันท่านอมจอมไทยทุกถิ่นวันท่านอมจอมไทยทุกถิ่นวิสิตศิลปินผู้เป็นองค์เอกตนในคนเราขานศิลทุกด้านพระองค์จื้อจำจดลายประการงามงดต่อสารงานไว้เหนือกลางใต้อีสานไทยทุกถิ่นเหนือกลางใต้อีสานไทยทุกถิ่นพาเป็นศิลปินผู้ประเสริฐเลิศแล้วแววกาคาลายขอยกไว้เป็นหนึ่งเมืองสยามได้ลือน้ำลือหยดต่อไปไปฟืนศิลปะฟืนงามยืนโดดเด่นศิลปะฟืนงามยืนโดดเด่นในคนไทยได้เห็นบารมีล้นเก่าพระคุณละเจ้าอยู่ขวัญประเสริฐล้วนเป็นแกนแกนดีราชกุมารีผู้ไทยเมืองบาน ดังฟ้าบันดาลคนไทยทุกท่านอยู่ใต้ร่มโพธิ์ทองศิลปะของไทยเรืองรองตามมีตามของของเก่ายืนยงด้วยองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเป็นองค์อุปถัมภ์นานมาศิลปะล้ำค่าฟุ้งเฟืองเรืองรองถิ่นน้องชาวไทยทุกเหล่าบารมีปกเกล้าชาวศิลปินทัศนสังคีตวรรณศิลป์อยู่คู่แผ่นดินสยามถิ่นแดนทอง เอาเสียงร้องไปลำแพนห้องทรงเอาเสียงร้องไปลำแพนห้องทรงทาพระสงฆ์สิงแม่นเหลือว่ายังไก่ไก่ผ้าไทยนั้นดังไม้ลูกห่างหายไผ่ผ่านยามาหาปาจลาสาเงาไก่กูไทยนานเด้อผมขอเอื้นถวายพรก่อนทรงผมขอเอื้นถวายพรก่อนทรงพวกลูกหลานบรรจงเปลี่ยนก่อนลำปากไว้เจ้าได้รันรับฟังเอาใจตั้งหลับฟังก่อนเสียงออกสำเนียงลำแพนป่วยแค้นแน่นฟอน ประนมก่อนถวายพระพรด้วยเดชเดชาแห่งองค์ทรงเดชพระพุทธาองค์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งมวลขอองค์พระทูลกระหม่อมแก้วจงขาดแคล้วโพยภัยรบกวนประโมทเปรมปีเกษมสวนอยู่เป็นมิ่งขวานชาวศิลปิน ไทยบ่สิ้นงานสิ้นทุกอย่างไทยบ่สิ้นงานสิ้นทุกอย่างมีแสงส่องทางนับเป็นแก้วคาลานในเมืองบ้านหงเฮืองประกาศเบื้องแถลงต่อย่อนนพระเกียรติคุณยาวไก่ต่อไปบ่มีสิ้น วิสิตศิลปิน แท้
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนบั้งไฟคมวัดใต้ศรีมงคลขอพระองค์ทรงพระเจริญ
พี่น้องเอ๋ย ตกมาหอดสมัยนี้แนวเคยมีบ่คือเก่า หีดข้องตั้งแต่เขาฮอนสิเสาดอกเสื่อมเสีย ย้อนว่ามีโรคหายเพศไพ่ไก่มาพาน มนุษย์คนน่าสงสารเจ็บป่วยเบิดเมืองบานสิหารสู่อยู่จังใด บัดนี้พวกลูกหลานจากใดฟ้อนใส่ดนตรี สืบประเพณีแนวดีเอาไว้ เซิงบังไฟแต่คังตั้งปฐมแต่เก่า แนวปูยาเคยว่าเว้าให้ยั่งไว้ยาสุลืมสะแล้วผู้ฟังเอ๋ยผู้ฟังเอ๋ย มาเอาบุญบังไฟน้ำกันเด้อค่ะ
ต่อไปเป็นจังหวะสองนะคะขบวนมาในจังหวะสอง ค่ะท่านผู้มีเกียรติคะตอนนี้ท่านกำลังชมขบวนจากคุ้มวัดใต้ศรีมงคลค่ะ
โอ้เฮาโอพวกเสิงเฮาโอ
โอ้เฮาโอบอกเสิงเฮาโอ
เมืองยโสมีบังไฟใหญ่
เมืองยโสมีบังไฟใหญ่
เปิดปองไขประตูฟ้าขอฝน
เปิดป้องไขประตูฟ้าขอฝน
แตกจนจนบุญปราเพณี
แตกจนจนละบุญป่าเพนี
น้ำวิถีแต่เดิมแต่ก่อน
งามวิถีแต่เดิมแต่ก่อน
เสื่องและฟอนเบาบอนตำนาน
ซึ่งและฟอนเฝ้ามวนเดินการ
เมืองอีสานขอฝนจากฟ้า
เมืองอีสานขอฝนจากฟ้า
หยาดลงมาสู่พื้นแผ่นดิน
หยาดลงมาสู่พื้นแผ่นดิน
เห็นสัตว์สินเมืองบ้านเฮานี่
ทินสารสินเมืองบ้านเฮานี่
น้ำวิถีแต่เดิมผ้ามวน
น้ำวิถีแต่เดิมพามว
สวงแทนเจ้าบกคุ้มน้องพี่
น สวงแทนเจ้าละโปคุ้มน้องพี
โลกภัยยามีมากายมาตอง
่ โลกภัยยามีมากกายมาตอง
พวกพี่น้องให้ซุ่มอยู่เย็น
พวกพี่น้องให้ซุ่มอยู่เย็น
ให้ทุกเข็นให้ลืมให้สวง
ภัยทุกเขนให้ลืมให้สวง
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
โอ้เฮาโอเฮาโอเฮาโอ
สาธุเด้อว่าสาธุเด้
สาธุเด้อว่าสาธุเด้
อ สาธุเด้อกับพ่อดีพ่อซื้อ
อ สาธุเด้อกับพ่อดีพ่อซื้อ ถึงเดือนหกตกช่วงพฤษภาอีสานบ้านนาก็มีบุญบั้งไฟประเพณีดั้งเดิมเริ่มไว้
จุดบั้งไฟพระขอฝนชนละทาน
บั้งไฟหมื่นถวายพญาแทนแถบั้งไฟแสนถึงบั้งไฟล้านหนุ่มสาวบ่าวแพ้วมวนคักแล้วบุญบานจรวดอีสานตำฝ่าสาใจ ซุ่มไทยลาวทั้งบ่าวสาวน้อยหนุ่มยืนเป็นกลุ่มอยู่ทางไกลทางไกลตาดูบ้างปากกระจีบกันไปคือคืนคักลายนอบุญบั้งไฟ บ้านเฮา โอละนอโอละนอละมาโอโลดหนามาละว่าละสัทธาสุมเก่ามาออดเจ้าสิขอแพ้ขอพายขอลันซ้ายไปซอยเกี้ยวเข่าขอน้ำเจ้าเหล่าให้ไก่ปุ่งบ้าหวยขยุงมาหาเรื่องบ้านสาวทาละละมาเฮมาวน
เชิญพนมนามนมาห่วมเสิร์บังไฟ
สุมหัวใจเราบุญบังไฟอีหลีมาร่วมงานละอิ่มบุญใจพอช่อดอกจานไปด้วยกันเอาไหม นั่งเก็บหางบังไฟ กับน้องสนอ
สะอ่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหนึ่งเดียวในภาคอีสานค่ะประเพณีบุญบั้งไฟยโสธรพี่น้องยิ่งใหญ่ตระการตาสมคำร่ำลือค่ะ
โอละนอโอละนอละมาโอโลดหนามาละว่าละสถาสุงเก่ามาออดเจ้าสิขอแพ้ขอพายขอลันซ้ายไปซอยเกี้ยวเข่าขอน้ำเจ้าเราให้ไก่ปรุงบ้าหวยขยุงมาหาถึงบ้านสาวทาลาดละมาเฮมาวน
เชิญพนมนามนมาห่วมเสิร์บังไฟ
สิ้นหัวใจเราบุญบังไฟอีสานผู้มหาร่วมงานละอิ่มบุญใจพอช่อดอกจานไปด้วยกันเอาไหม นั่งเก็บหางบังไฟ กับน้องสนอพี่ โอ้ยละผู้ฟังเอ้ยอายสิขอลำเตยเว้าไปบ่เลยลงเตยสากรขอลาจรพี่น้องนลุงป่าก่อนเด้อคุณละบุญบังไฟปีนี้มีแต่แนวดีสุขีกว่าเก่าวาสนาลูกเต้าได้มารวมแม่นห่วมงานหลานขอลาขันไปแล้วเสียงโฮเซลโจไว้สากรขอลาจรพี่น้องนลุงป่าผู้สุคนละโอ้ยนั่นละนานานวลนาละนานานวลนาลูกหลานขอลาไปแล้วมันสมบ่ควรกระบวนแล้วละเสียงโฮเซลสิลงตือ ขอบคุณคุณและสวัสดีคร
และสวัสดีค่ะ
ับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวัดใต้ศรีมงคล
ซึ่งเป็นคณะที่ 7 นะคะสำหรับเข้าประกวดขบวนบั้งไฟแห่ที่สวยงาม เป็นขบวนที่ 7 ค่ะ สวยงามอลังการมากนะคะ จากคุ้มวัดใต้ศรีมงคล ค่ะ จากคุ้มวัดใต้ศรีมงคลค่ะ Thanks sir the seven dancing procession คุ้มวัดใต้ศรีมงคล procession which perform gracefully in beautiful blue and yellow costume along with local singing for joining us today.
ค่ะ
อาจารย์จอมอุษาครับ
ค่ะ
มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นที่ยโสธรทุกปี
ค่ะ
นั่นก็คือวันแห่ วันขบวนแห่บั้งไฟทุกปีต้องมีฝนตก
ค่ะ ใช่นะคะทุกปี
วันนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งฝนมาแน่นอนเพราะเราจัดงานบุญขอฝน
ใช่นะคะเป็นประเพณีขอฝนของชาวจังหวัดยโสธรค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านสุธาปันตานึกเตรียมรับฝนเลยครับเดี๋ยวฝนมาแน่นอนครับท่านครับ
ท่านมากับความชุ่มฉ่ำนะคะท่านรองสุธาค่ะ
<laughs> วันนี้ท่านนายกแบงค์ยังอยู่ท่านนายอำเภอสมชัยบุรณะยังอยู่ท่านสุธายังอยู่ท่านนายอำเภอ
ใช่ ค่ะ เมืองยโสธร
ไทยเจริญยังอยู่
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็ยังอยู่แล้วก็รอฝนจากพญาแถนด้วยกันไม่เกินบ่ายสามตกแน่นอนฟันธง
ท่านอยู่ ค่ะ
confirm
ฟันธงจากพี่แชมป์นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าฝนมาตอนไหนนะคะแต่ตอนนี้นะคะขบวนแห่ที่สวยงามของเราก็โปรยลงมาแล้วค่ะจากปากของท่านพญานาคนะคะบนขบวนที่สวยงามนะคะ
ครับ ตอนนี้ท่านสามารถติดตาม ไลฟ์สดผ่านช่องทางเพจ ของเทศบาลเมืองยโสธรและก็ช่องทางของ Facebook แชมป์ยโส ไลฟ์สดให้ชมจนจบขบวนทั้ง 15 ขบวน 16 ขบวนนะ ต่อไปเป็นขบวนจากชุมชนคุ้มวัดดอนพระเจ้า
คุ้มวัด
คุ้มวัดทุ่งสว่างชัยภูมิ เคลื่อนเข้ามา